เรามาชมกันดีกว่าว่าพี่ธนัญญามีเทคนิคในการเลี้ยงยังไงบ้างนะครับผมอ่ะมากล้องมา อย่างว่าพี่บางทีพูดลิ้นพันไปหมดเลย
ไม่ต้องรีบอ้าวนี่มาฝั่งนี้สองตัวอีกแล้ว
ไปมาหลายที่ อ้าว
เลยมาตัวนี้จะทำเป็นคอกแม่เป็ดแม่พันธุ์
อ๋อจะเพาะพันธุ์เองแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ตรงนี้เป็นแม่พันธุ์ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
อันนี้ทำใหม่จะทำเป็นคอกของแม่พันธุ์เพราะสั่งแม่พันธุ์มาเท่าไหร่วะ60แม่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ผู้อีกประมาณ10กว่าตัวให้มันอยู่คอกนี้
ครับ อ่า
กำลังปรับปรุงเพราะว่าถ้าเราจะเลี้ยงเป็นอาชีพเราก็ต้องเลี้ยงแม่พันธุ์เองเพราะถ้าเราซื้อลูกมันเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่า อือ
ตัวหนึ่งก็40กว่าบาท
ใช่
42 บาทนี่ก็เยอะอยู่นะ
แล้วเราคัดคุณภาพไม่ได้ด้วย
ใช่
เนาะ
ใช
อันนี้นี่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการวางแผนการทำงานของเราในอนาคตด้วยเนาะ
่ ค่ะ ใช่ใช่
เนี่ย
ถ้าเราจะเลี้ยงให้จริงจังเราก็ต้องทำเป็นระบบ
ครับผม
อืม
พูดถึงว่ารุ่นนี้ ที่พี่ธนัญญาเอามาเลี้ยงแล้วเอาโตทันใจมาใช้ร่วมด้วยนี่มันเป็นยังไงบ้างอะพี่
ค่ะ ก็
พอได้ไหม
จะบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่สอง
ชุดที่สอง
นะชุดที่สองเลี้ยงเป็ดครั้งแรกก็สั่งมาเลยเพราะเห็นใน
ครับผม
Facebook เราก็สั่งมาก็ดูว่าเออเป็ดมันก็กินอาหารดีนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เหมือนที่น้องบอกวังก่อนบอกว่าคือมันจะแข็งแรงมันจะไม่ค่อยเป็นอะไรมาก
ครับผม
นี่ขนาดเราเลี้ยง600กว่าตัวตายแค่ประมาณ10ตัว เยอะไหม
600 กว่าตัวตาย10 ตัว
มันก็ มันไม่เยอะนะ
มันไม่ถึง 1%นะพี่นะ
อ่าใช่ใช่น้อยมากน้อยมากเราก็เลย
ครับผม ครับ
คือเราก็ให้กินตั้งแต่